อีฟบุตรของพ่อต้อยเศรษฐาค่ะ หมอหยุดทำคีโมอาต้อย เหตุน้ำหนักลดฮวบเกือบสิบกิโล อีฟเผยว่าคุณพ่อนั้นสู้ต่อค่ะ ต้องให้อาหารทางสายยาง หมอหยุดทำคีโมอาต้อยเอง เหตุก็เพราะว่าน้ำหนักนั้นฮวบเกินไป ทางด้านของอีฟนะคะ เผยว่าคุณพ่อสู้มะเร็งยังไม่กระจาย คือยังควบคุมได้อยู่ พยายามให้พ่อกลับมาทานเองให้ได้อีฟเองก็เผยขณะที่ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนสนิทอย่างดาเอนโดฟินถึงอาการป่วยของคุณพ่อต้อยเศรษฐา คุณพ่อเองก็เพิ่งกลับบ้านมาได้สองวันหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลมาช่วงหนึ่ง เขาเข้าออกออกค่ะ เนื่องจากว่าไม่สามารถทานอาหารด้วยตัวเองได้ คือมันมีอาการคลื่นไส้เยอะ น้ำหนักก็ลงเยอะ ต้องไปให้อาหารทางสายยาง ตอนนี้เนี่ยกลับมาลองพยายามทานปกติ ก็ต้องรอดูว่าน้ำหนักจะกลับมาเพิ่มได้ปกติไหม ตอนนี้คือน้ำหนักเหลือ ห้าสิบ ลดลงไปในช่วงที่ทำคีโม รักษาคีโมเนี่ยจาก ห้าสิบเจ็ด ลงไปค่อนข้างเยอะ ทำให้คุณพ่อผอมมากกว่าปกติ จะเป็นยังไงกับรูปร่างปัจจุบันนี้มาติดตามชมกันค่ะ แต่ยังไงนะคะ ทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับอาต้อย ขอให้หายเร็วๆค่ะ